นี้ค่อนข้างจะติดเยอะนะครับบ่อนี้ บ่อไหนถ้าเพื่อนๆลองสังเกตนะครับถ้าติดเยอะนะครับ จะค่อนข้างจะโตช้าฝ่าปกตินะครับ ครับอายุเท่ากันทุกบ่อครับ สวัสดีครับ พบผมในช่อง PN Meta Farm นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมลูกปลาอายุ 25 วันนะครับว่าจะไซส์ประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเรา ไปชมกันเลยนะครับไปครับ เดี๋ยวเรามาดูบ่อที่1กันนะครับ ลูกปลาอายุ 25 วันนะครับ ว่าจะไซส์ประมาณไหนนะครับ นี่นะครับก็จะมีเล็กมีใหญ่นะครับปนกันนะครับ บางตัวหัวข้อก็จะใหญ่ฝ่า ใหญ่เร็วฝ่า ธรรมดานะครับ ข้อนี้จะเป็นเลดดากอนนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ผมยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำครับตั้งแต่ ย้ายมา จะเติมน้ำอย่างเดียวนะครับ ว่าจะเปลี่ยนตอนประมาณ เดือนครึ่งนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าถ้าน้ำยังใช้ได้ก็จะยังไม่เปลี่ยนนะครับ คอยเติมน้ำไปเรื่อยๆนะครับ นี่บ่อที่2นะครับบ่อที่2ก็จะเป็น สีขาวนะครับ ไวท์แมกทินัมนะครับ บ่อนี้ค่อนข้างติดดีนะครับอายุ ย้ายมาพร้อมกันนะครับอายุ25วันเช่นกันนะครับ ก็จะเลี้ยง ไข่ตุ๋นนะครับลายแดงมั่งไข่ตุ๋นมั่งนะครับ ก็ไซส์ก็ พอได้เลยนะครับ ก็จะมีในบ่อก็จะมีเป็นพืชน้ำครับที่ผมใส่ไว้นะครับก็จะเป็นพืชน้ำบัวเมซอนนะครับ ก็จะใส่บัวเมซอนไว้ เพื่อนดูตัวนี้ครับตัวนี้ นี่ครับ นี่น่าจะเป็นหัวคอกนะครับ ก็จะใหญ่กว่าเขานะครับ มาดูบ่อที่2นะครับ บ่อที่2บ่อนี้ก็ค่อนข้างติด ดีนะครับ เป็นปลาที่ย้ายมานี้เป็นปลา แม่เดียวนะครับก็จะไม่รวมนะครับ คือแม่เดียวลงกระมังเดียวเลยนะครับ ก็เราจะเช็คลูกได้ง่ายหน่อยครับเพราะว่าเป็น ชุดนี้จะเป็น F2 ทั้งหมดนะครับจะทำ F2 นะครับ ก็จะค่อนข้างจะ น่าจะสวยขึ้นนะครับ ค่อนข้างที่จะโตพอได้นะครับนี่ครับตัวนี้ ใหญ่ตัวนี้ใหญ่นั่นนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับลงมาแล้วครับ ก็จะใหญ่กว่าเขานะครับโดดขึ้นมาเลยนะครับตัวไซส์นี้จะใหญ่กว่าเขานะครับอายุ ปลาวันเดียวกันนะครับแต่ว่าไซส์แตกต่างกันนะครับ ก็จะมีปลาหัวคอกท้ายคอกนะครับ ปลาหัวคอกก็จะโตเร็วนะครับโตเร็วมาก เราไปดูบ่อที่4นะครับ บ่อที่4บ่อนี้ค่อนข้างจะติดเยอะนะครับบ่อนี้ บ่อไหนถ้าเพื่อนๆลองสังเกตนะครับถ้าติดเยอะนะครับ จะค่อนข้างจะโตช้าฝ่าปกตินะครับ ครับอายุเท่ากันทุกบ่อครับ ปลา25วันนะครับอายุ25วัน เพื่อนเห็นตัวจิ๋วก็ยังมีนะครับ ก็จะไม่ค่อยเสมอนะครับไซส์ ถ้า เป็น F2 ผมว่ามันจะโตค่อนข้างช้ากว่าปลาคอกแรก F แรกนะครับ F แรกจะโตเร็วนะครับปลา นี่ผม เอาพ่อ กับลูก ของพ่อกับลูกมาผสมกันนะครับ ผมจะไม่เอาคอกเดียวผสมกันนะครับ เอาพ่อเก็บพ่อไว้แล้วก็ จะเอาลูกมาผสมกับพ่อนะครับ นี่เป็นบ่อที่5นะครับบ่อนี้ค่อนข้างจะติดเยอะนะครับ ถ้าจำนวนตัวเยอะลูกปลาก็จะโตช้านะครับ ผมจะย้ายมาตอนลูกเล็กๆผมก็จะใส่น้ำประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับใส่น้ำถึงขอบเลยนะครับ ก็มันจะช่วยเรื่อง น้ำไม่ให้เน่าเสียได้ดีฝ่าใส่น้ำน้อยนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันได้นะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเพาะมานะครับก็ ทำให้ปลาติดค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าน้ำไม่เสียอย่างแรกก็จะ ทำให้เปอร์เซ็นต์การติดค่อนข้างดี นี่ครับ นี่คอกนี้เหลือนิดเดียวนะครับเหลือไม่เท่าไหร่ ก็จะใส่แม่ละกระมังเดียวนะครับ1แม่ต่อ1กระมังนะครับ ครับแล้วนี่ก็ ปลาอายุ25วันนะครับก็พาเพื่อนๆมาชมนะครับ พาเพื่อนมาชมกันนะครับว่าไซส์ประมาณไหนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้นะครับ ครับแล้ววันนี้ก็พาเพื่อนมาชมลูกปลากัดอายุ25วันนะครับ ไว้ครั้งหน้าผมจะมาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับปลากัด ให้เพื่อนชมกันใหม่นะครับ หากเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ